ทู เค พี ที วี
พ่อปั้นครับ
ครับ
ทำกาแฟให้พ่อกินหน่อยครับ
ได้ครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ขอรีวิวกาแฟแคปซูล Nescafé Dolce Gusto หาซื้อได้ง่าย
ของ
อันนี้ผมได้มาจาก Shopee นี่เองครับทำกาแฟกินเองได้ง่ายและสะดวกมาก เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลอยู่แล้วนะครับ ง่ายและสะดวกไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูร้อนหรือเมนูเย็นก็มีให้เลือกหลากหลายได้เลยนะครับ
พ่อครับเสร็จแล้วครับ
อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ อ่า ชื่นใจ นอกจากนี้การถอดแคปซูลเก่าทิ้งก็ง่ายมากเลยครับทุกคน เด็กๆก็สามารถทำได้นะครับ คราวนี้แล้วก็ใช้งานเด็กๆได้สบายเลย <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองเมนูเย็นกันนะครับปุ๊บปั๊บเด็กทำได้สบายต่อไปถ้าอยากกินกาแฟก็ไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปมีลูกๆช่วยทำให้กินได้สบา
หรือ เพราะ โอ้
ย ก็แค่ใส่แคปซูลเข้าไปแล้วก็แค่กดปุ่มแค่นี้แล้วก็รอให้กาแฟไหลออกมา เมนูเย็นก็แค่เติมน้ำแข็ง
เติมนม
ส่วนความหวานก็ตามใจชอบของแต่ละคนได้เลยครับ ดูน่ากินไหมล่ะครับทุกคน อยากกินกาแฟก็ไม่ยากอีกต่อไปซื้อออนไลน์ได้หมดเลยทุกคน
อืม สั่ง
ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ของ Shopee ไว้ให้นะครับ ใช้โค้ดลดได้อีก
ว้าว